จัดไปครับ สาม ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมี สาม คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กับเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพามาที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านด็อกเฮด้าครับวันนี้เปิดบ้านด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับด็อกเฮด้าครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับนะล่าสุดครับเพิ่งชนะทางด้านดันดักมาสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับห้าเกมหลังสุดถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็หลุดแพ้แค่หนึ่งเกมนั้นครับและล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเซนต์แพทริกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทำเยือนวอเตอร์ฟอร์ดได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีมากครับยิ่งเป็นเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดครับแต่ต่างด้านดอกเฮด้าครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็ไม่ชนะใครมาแล้วสามเกมติดครับแล้ววันนี้ครับอาจจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านก็จริงครับว่าเจอกันทีไรครับคู่นี้ครับเจอกันมาสามเกมหลังสุดเนี่ยดอกเฮด้าครับไม่เคยชนะด้านวอเตอร์ฟอร์ดได้เลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าวอเตอร์ฟอร์ดครับถ้ามองจากกลุ่มนักเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยผมยังมองว่าวอเตอร์ฟอร์ดครับวันนี้ดูเหนือกว่าไปเห็นได้ชัดเลยและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางวอเตอร์ฟอร์ดไปเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าวอเตอร์ฟอร์ดครับน่าจะบุกเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่วอเตอร์ฟอร์ดได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโบฮีเมียนครับวันนี้เปิดบ้านด้านดันดาครับโบฮีเมียนครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับและล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะแชมป์ล็อกโลเวอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านดันดาครับฟอร์มนี้ถือว่าไม่ดีเช่นกันครับเก็บชัยไปได้แค่สองเกมครับหลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้กับด็อกเฮด้ามาสองประตูต่อหนึ่งเลยคุณครับให้เลือกเชียร์หนึ่งเจ้าบ้านโบฮีเมียนได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาสิบเกมเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับเจอมาล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับในบ้านโบฮีเมียนครับก็เปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เลยแล้วนะครับโบฮีเมียนครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งคุณภาพทีมตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับถือว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากครับก็ไม่แพ้ใครมาแล้วสามเกมติดครับแต่ต่างนั้นนันดาครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับก็กองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโบฮีเมียนครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โบฮีเมียนได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านซอนเดอร์แจ็คกี้ครับวันนี้เปิดบ้านด้านลิงบีครับซอนเดอร์แจ็คกี้ครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไม่ได้เลยครับแพ้ไปสองเสมอไปสามครับก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับนัดล่าสุดครับก็บุกแพ้กับเอฟบอกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านลิงบีครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าไม่ดีเช่นกันครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้กับโคเปเกนมาสองประตูต่อศูนย์เลยคู่ที่ให้เลือกเชียร์ทางเยนลิงบีได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่ที่เคยเจอมาแล้วสามเกมล่าสุดเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอซะส่วนมากครับก็เจอกันมาสามเกมครับเสมอไปแล้วสองเกมครับแล้วก็เป็นฝ่ายด้านลิงบีครับเปิดบ้านชนะไปได้หนึ่งเกมครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้ซอนเดอร์แจ็คกี้ครับเป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวเลยผมมองว่ามันแรงเกินไปครับคุณครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับผมมองว่ามีสิทธิ์ออกเสมอครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าลิงบีครับเต็มที่ครับอาจจะจบเสมอครับดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะมีสไปพลิกชนะได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิงบีได้เลยสรุปสามทีมสำหรับวันนี้ครับชอบทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดโบฮีเมียนแล้วก็ลิงบีครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยเดี๋ยวพี่เนี่ยนะครับที่แนวทางมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่สามารถคิดว่าเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ